นะฮะไส้
เอานะครับเดี๋ยวพามาเดินอีกซอยหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็น ชาเขียวนะครับอร่อยอร่อยทั้งนั้นมาทดลองทานได้แป้งบางนะครับไส้เยอะ
ตรงนี้ก็จะมี ของอีก อีกโซนหนึ่งครับ ดูให้ประมาณสามโซนครับ จะมีของกินของใช้ด้วย
หวานเยอะ
อันนี้ผมพามาดู
ไม่เยอะครับกำลังดีแล้วก็เก็บไว้ได้นานเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้นะครับแพคเกจจิ้ง
ว่าส่วนนี้เป็นของกินก่อนนะครับ นะครับ อ่าดูครับอันนี้ร้านนี้ขายส้มโอนะครับโอโมทับทิมสยามไร่สวัสดิ์
ดีมากนะฮะแพคเกจจิ้งดีมากนะฮะสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับหนึ่งกล่องสามสิบห้า
โอ้มาจากนครเลยนะครับนี่
สามกล่องหนึ่งร้อย
นครศรีธรรมราชเลยนะเนี่ย
นะฮะสามกล่องหนึ่งร้อยโอท็อปห้าดาวเลยนะครับที่นี่การันตีถึงเรื่องของคุณภาพก็เป็นของอร่อยจากอำเภอปักธงชัย
อันนี้กลุ่มแม่บ้านประจวบคีรีขันธ์โอ้มาจากประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับเนี่ย นี่อะไรเอ่ย
โคราชบ้านเองนี่เองนะฮะหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับเวทีของเรานั่นเองนะครับช่วงนี้บรรยากาศ
ร้านอะไรนี่ร้านอะไรร้านอะไร ร้าน ตรังโอท็อปอินเตอร์เทรดเดอร์โอ้นี่มาจากตรังเลยนะครับนี่
สบายๆนะฮะต้อนรับสำหรับทุกท่านที่ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาภายในงานของเรากับโอท็อปโคราช
โอ้มีของมีขนมครับน่ากินมากเลยน่ากินมากๆเลยเนี่ย
ราชสีมาวันนี้เป็นวันแรกของการจัดงานนะครับหนึ่งถึงเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง
โอ้นะครับนี่มาจาก จังหวัดตรังเลยนะครับ
แล้วก็สำหรับการจัดงานของเราเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะเดินได้โซนบริเวณด้านหน้าเวทีจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินทั้งหมด
อันนี้ก็ ขนมไทยแม่บุญจง นะครับก็มีพวกถั่วทอดมีอะไรไปกี้ผมถ่ายไปรอบหนึ่งน่ากินมากเลย
จากสี่ภาค นะครับอาหารคาวอาหารหวาน
ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านอะไรเอ่ยร้านจากลำปางนะครับนี่นะครับ
หรือว่าอาหารที่หาทานได้ยากเป็น signature ของแต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดในที่นี่จะมาหมดเลยแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีจากหลากหลายสถาบัน
อาหารพื้นเมือง มีไส้อั่วโอ้มีปูอัวปลาด้วยเหรอเนี่ยนี่มีอั่วปลาด้วยนะครับเนี่ยมีอั่วหมูอั่วปลา
โดยเฉพาะจากองค์การผู้นำชุมชนของเราด้วยนะฮะเดินมาดูกันได้คุยกันได้แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ไส้ ไส้อั่วนะครับไม่ใช่ไส้ลือนะครับแห่ไม่ใช่ไส้อั่ว
ซื้อสินค้าเสร็จแล้ว
ก็มีน้ำพริกหนุ่มนะฮะ
ลดให้สามร้อยบาทหิ้วสินค้าของคุณมาที่นี่เลยครับวันนี้
โอ้ยน่ากินว่ะ เดินผ่านแล้วหิวเลย
พี่สาวผมซื้อไปเท่าไหร่นะ
นะฮะร้านสุภัตรา
ฮะ
จาก ลำปางนะครับนี่นะคร
หมดัคนหรือยังตายกันหรอ
บ มีแต่ของน่ากินน่าอร่อยทั้งนั้นแวะเข้ามาชมมาดูกันได้นะครับ
ไม่ใช่เสียตังค์ด้วยนะฮะ ไม่ครบเลย ซื้อเขาบอกว่าซื้อสามร้อยบาทแลกคูปองได้หนึ่งใบนะฮะซื้อหกร้อย
อันนี้ร้านอะไรวะ ร้านธัญมนทาร์ตไข่โอ
แลกคูปองได้สองใบ้นะครับแล้วก็หลังจากได้คูปองเสร็จปุ๊บเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
น่ากินมากเลย โอ้โห
หย่อนลงไปในกล่องรับชิ้นส่วนนะครับ
น่ากินมากเลยครับทาร์ตไข่ร้านนี้นะครับจากอ๋อจากโคราชบ้านเราเอง
เดี๋ยวในช่วงเย็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับเราจะมีการจับแจกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ากี่บาท
จากโคราชบ้านเองโอ้น่ากินจังเลยนี่นะ
วันละสามรางวัลในรอบเวลาหนึ่งทุ่มนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวถ้าอยู่ภายในบริเวณ
ดูซาลาเปาก็น่ากินนะครับ ยังมีเวลาครับวันนี้วันแรกครับใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะครับอาหารอร่อยใน
ขึ้นมา เราจะทำการโทรติดต่อกลับไปนะครับ
งานโอท็อปนะครับมีทั้งวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับอยู่ที่ศาลากลางนะครับมาได้เลยครับ
ส่วน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้เดี๋ยวจะได้พบกับอีกหนึ่งวง น้องๆรุ่นใหม่แต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่รุ่นใหม่แน่นอนนะฮะร้องเพลงได้ทุกแนว
โอทาร์ตไข่น่ากินมากเลย อ่า ดูนะครับมีมีหลากหลายไส้ด้วยนะครับชื่อร้านธั
เล่นเพลงดีมากวงนี้มีรางวัลการันตีจากหลายที่
ญมนทาร์ตไข่นะครับโคราชบ้านเรานี่เองครับ
หลายเวทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้พบกับพวกเขากับวงฮาร์โมนี
น่ากินครับน่ากิน อันนี้ร้านจ้อปูหลินหลิน
นะฮะเดี๋ยวให้น้องๆได้ตักเตรียมความพร้อมก่อนน้องๆได้สูงเท่าเอวพี่ต้นได้นะฮะ
อันนี้โอ้โคราชใช่ไหมเนี่ย นะ
ล้อเล่นล้อเล่นนี่น่ารักมากเลยฝีไม้ลายมือในการเล่นดนตรีเขาสุดยอด
อุ้ยนี่ร้านร้านนี้ก็น่ากินนะ จ้อปูนี่
เดี๋ยวได้ฟังเพลงเพราะจากพวกเขาได้นะครับใน
นะครับแล้วก็มีน้ำส้มขายด้วย
รอบเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
นะครับเฮ้ยอันนี้แจงรอนแจงรอนอุ้ย
สามสิบนาทีนั่นเองขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเครือข่ายโอท็อปจังหวัดนครราชสีมาครับ
น่ากินนะครับ มีเครื่องย่างดีเลยนะครับ
ได้มาจัดงานดีๆแบบนี้ให้กับพี่น้องผู้ประกอบการทั่วไทยนะครับได้มีพื้นที่ในการจัดจำหน่ายสินค้านะครับหาสินค้าได้เงินทองเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ
อันนี้ก็เรียกว่าห่อหมกทะเลย่างด้วยนะครับร้านนี้นะครับร้านมาจากอ่างทองนะครับ วันนี้งานโอท็อปนะครับวันแรกเลยวันนี้วันแรก
ก็หวังสุดท้ายการจัดงานวันที่เจ็ดก็จะหลั่งไหลกลับเข้าสู่ภูมิลำเนาต่างๆกลับสู่จังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนโคราช
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ร้านก้าวอร่อยร้านยาโม มีทอดมันมีทอดมัน
นะฮะจะช่วยกันอุดหนุนเยอะๆ
อ๋อขายเป็นขีดเขาขายเป็นขีด
ซื้อกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีหลายรายการ
ขายเป็นขีด อันนี้อะไรเอ่ยนี่อะไร
แล้วก็มาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะฮะส่วนต้นกล้าต้องขอขอบพระคุณนะครับวันนี้ช่วยเจ้าภาพพิธีกรนะครับ
โอ้นี่ก็น่ากิน ซาลาเปาทับหลีประจวบเลยเหรอ
จากร้านสร้อยสวรรค์ผ้าฝ้าย
อ๋อระนอง อันนี้จะเป็น
จากวัดลำพูนนะฮะอยู่ที่จังหวัดลำพูนนั่นเองก็เป็นผ้าฝ้ายทอมืองานด้นมือประดับด้วยเหรียญโบราณนะฮะ
ทุเรียนกวนพื้นบ้านอุ้ยนี่ขาหมูฮะ โอ้โห น่ากินน่ากินน่ากินนะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยกับร้านสร้อยสวรรค์ผ้าฝ้ายจากจังหวัดลำพูนเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่ง
มีเป็ดมีเป็ดด้วย เวทีนี่คือเวที อ่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะฮะกับกิจกรรมบนเวทีของเรานะครับกับวงฮาร์โมนีนะครับกับงาน
เดี๋ยววนมานี่วนมานี่ ร้านดาระนีเต้าหวยฟรุตสลัดนะครับ อันนี้มาจากสารคาม
OTOP โคราชและเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันนะครับสวัสดีครับ
อันนี้มาจากมหาสารคามนะครับนี่โอ้โหน่ากินมากเลย เป็นร้านขนมนะครับเต้าหวยนะครับเต้าหวย มีวุ้นใบเตยด้วยอุ้ยน่ากินว่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยนะครับเนี่ย อ่าเดินไปดูเลยครับเดินไปดูเลย อันนี้ร้านจากสารคามเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นร้านขายไส้กรอกนะครับ อันนี้อะไรอันนี้อะไร มาจากสงขลาครับโอ้นี่ขายกล้วย เป็นกล้วย กล้วยตากครับกล้วยตากนี่ทรงอย่างเงี้ยบอกว่าอร่อยนะ ไม่ได้แบบบี้ๆเลย เป็นตาก ตากเป็นกลมๆอะไรเป็นไม่ต้องบดนะฮะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย ครัวโมลนีข้าวหมกไก่อ๋อเป็นข้าวหมกไก่นะครับโอ้สีสันน่าทานมากเลยครับจากนราธิวาสโอ้มาไกลนะครับเนี่ย สีสันน่าทานมากเลย นะนี่คือข้าวหมกไก่ มาจากนราธิวาสเลยเหรอโอ้โห แม่ว่าครัวมูรณีนะครับข้าวหมกไก่นะครับ วันนี้เป็นงานOTOPนะครับวันแรกนะครับมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับ มาแวะมาชิมมาชมกันครับ อยู่โคราชสารกลางนี่เองครับผม ไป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 ต่อครับไปต่อ นะนี่ร้านขายขนมนะครับอันนี้สุมาลีกะหรี่พับอยู่ที่ไหนวะ เสริงสางนะนี่อยู่เสริงสางเสริงสางโคราชบ้านอิง อันนี้อะไรอ๋อเห็ดเข็มทองทอดก็งง อ๋อเขาทอดไปเห็ดเข็มทอง เออแล้วก็มีกะหรี่ปั๊บขายด้วยมาจากเสริงสางบ้านเรานี่เองครับโคราชบ้านเอง เออเป็นงานOTOPนะครับเป็นสินค้าOTOPโอ้อันนี้มี อ่าขนมนางเล็ดน้ำแตงโมด้วยนะเนี่ยเนาะ โอ้น่ากินนะครับดูนะครับ นะเป็นงานOTOPโคราชครับอันนี้มาจากอำเภออะไรโอ้โนนสูง อยู่โนนสูงบ้านเองนี่เลยเนี่ย อ๋อ ให้ดูสักหน่อยปะล่ะโอ้ดูดีดีดู น่ากินนะนี่นะ โอ้ โอ้ น่ากินเด้ มาจากอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองนะ นอกจากจะมีขนมนางเล็ดแล้วแบบตั้งใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล แบบนี้ไม่ใส่แบบนี้คือแบบไม่ใส่น้ำตาล อันนี้ขายยังไงครับนี่สามห้าสามถุงร้อย แล้วก็จะมีทองม้วนดา นะครับวันนี้วันแรกใครอยากจะมาอุดหนุนอยากจะมาลองลิ้มชิมรสมาได้เลยนะครับ อยู่ศาลากลางโคราชบ้านเอง นะครับนี่ชื่อร้านข้าวแตนอำเภอโนนสูงนะครับนี่กัปตันข้าวแตนเออ จะได้โฆจะได้โฆษณากันถูก อ้าวขายขายดีเฮรวยต่อไป ข้าวเกรียบปลานาราธิวาสนี่
ชิมได้นะ
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปลาเลยใช่ไหมอู้มาจากนาราธิวาสเลยเหรอครับพี่
ค่ะนี่ปลาทูเส้นนะคะ
โอ้โห
อร่อยนะ ชิมก่อนได้นะคะ
อันนี้คืออะไรนะครับ
ชิมได้นะคะ
ขออนุญาตครับ
อ่าปลาทูค่ะ ชิมเลยค่ะ
ปลาทูนะครับปลาทู
ปลาทูเส้นเขาเรียกปลาทูเส้น
ปลาทูเส้น อืม เริ่มก็หอมเลยนะ อืม รสชาติดีนะฮะ ร้านนี้คือร้านข้าวเกรียบปลานาราธิวาสมาจากนาราธิวาสเลยครับดูแล้ว
ค่ะมาจากนราธิวาสค่ะ
วันนี้วันแรกครับไงใครอยากจะมาลองลิ้มมาได้เลยครับร้านยาดาข้าวเกรียบปลานาราธิวาสนะครับมีทั้งปลาทูปลาหลังเขียว นะครับมากันได้เลยครับ อยู่ศาลากลางโคราชนี่ครับ อ่ะต่อไปครับต่อไป อันนี้ร้านปลาทูต้มเค็มสูตรตาลตะโนดนะฮะนี่ปลาทูต้มเค็มสูตรตาลตะโนดนะครับ อันนี้ก็เป็นชูชีปลาทูสดแม่วะเป็นปลาทูสดๆเลยเนาะ
จ้า
อ่า ดูเถอะอันนี้ปลาทูหอมนี่ปลาทูหอมปลาทูมันอ๋อก็เรียกปลาทูมัน
ปลาทูมันค่ะ ปลาทูมันค่ะปลาทูมันค่ะปลาทูหอมมันจะ ปลาทูหอมจะเค็มมาก อันนี้จะไม่เค็มมาก
อ๋อนี่คือปลาทูมัน
จ้า
คือกินแล้วแบบออกมันๆเลย
จ้ามันเค็มเค็มน้อย
อันนี้คือ ร้านนี้มาจากเพชรบูรณ์เอ้ยเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
มีปลาสลิดบางบ่อเลยนะครับ ไม่ใช่ทุกบ่อนะมีแค่บางบ่อนะปลาสลิดแห่ไม่ใช่ นะครับดูสิโอ้โหน่ากินนะเนี่ย ตัวอ้วนๆเลย
เนี่ยเนี่ยกิโลนึงได้กองก็เริ่มเลยค่ะ
โอ้นี่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนี่คือหนึ่งโลเลยโอ้หลายตัวเลยนะครับเนี่ย
ตัวค่ะ ตากแห้งไงคะตาก
นะครับ มาอุดหนุนมาลองลิ้มชิมรสนะครับมาซื้อกลับกันไปได้เลยครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับอยู่ที่ศาลากลาง เดี๋ยวพาไปเดินชมโซนต่อไปนะครับโซนนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวไปดูชมโซนต่อไป